สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Raiden Channel นะครับผมวันนี้อยู่เกม Seven Knight Rebirth กันนะครับ ตอนนี้เนี่ยคนเล่นเกมนี้กันเยอะมากๆเลยนะครับ เป็นประวัติการณ์เลยในฐานะรุ่นพี่ที่เล่นอยู่เซิร์ฟเกาหลีมาก่อนเนี่ยก็รู้สึกชื่นใจนะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจที่เพื่อนๆได้เจอเกมนี้นะครับ รับน้องกันเพียบเลยนะครับ ก็คือผ่านด่านไม่ได้ติดด่านกันเต็มนะครับ มีปัญหาหาทีมไม่ได้หรือไม่รู้เทคนิคต่างๆ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยสำหรับวันนี้พี่เรนจะมาทำการเผยวิธีการเคล็ดลับนะครับหกหัวข้อในการผ่านด่านให้ง่ายยิ่งขึ้น หากคุณฟังจบแล้วอาจจะทำให้คุณผ่านด่านที่คุณติดได้อย่างสบายๆเลย ก่อนไปรับฟังฝากกดไลค์กดติดตามและไปดูพร้อมกันครับ เติมเกม อาร์ โอ เอ็ม Classic ผ่าน ยู ไอ ดี ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกคุ้มกว่าเติมเองเข้าไวทันใจ ทั้งยังมีบริการเติมเกมและล็อกเกมในภาคอื่นอีกมากมาย เติมเกมบนเว็บไซต์รับส่วนลดคืนเป็น Richman Coin พร้อมทั้งยังผ่อนได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือน หากคุณสนใจสามารถเติมได้เลยวันนี้ที่ richman shop dot com หรือ แอดไลน์ richman shop ครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็สวัสดีครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มบรรยายกันเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก่อนที่จะไปอธิบายให้ฟังนะครับ เราจะแจ้งให้ทราบก่อนว่าหัวข้อเป็นค่อนข้างเชิงลึกนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เล่นเกมนี้เก่งเนี่ย อาจจะต้องฟังหลายรอบหน่อยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก่อนที่จะลุยกันนะครับ ปัญหาใหญ่ของผู้เล่นที่เล่น Seven Knight ช่วงต้นก็คือติดด่านนะครับ ผ่านด่านไม่ได้ ติดด่านนู้นด่านนี้ด่านนั้นนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยต้องมาถามสตรีมเมอร์หรือเพื่อนๆที่เล่นมาก่อนว่าทำอย่างไรถึงจะผ่าน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการผ่านด่านในโลก Seven Knight นั้นง่ายมากๆนะครับ ก็คือมีแค่พลังโจมตี พลังป้องกัน มีเลือดที่มากพอ ถ้ามันเวอร์เกินด่านยังไงคุณก็ผ่านได้ง่ายๆเลยครับ ในช่วงไม่เกิน สิบห้า ด่านแรกเนี่ยใช้แค่พละกำลังอย่างเดียวก็ผ่านแล้ว แต่ว่าสำหรับบรรยายครั้งนี้นะครับ เราจะมาแยกหัวข้อเป็นหมวดหมู่ให้นะครับ หก หัวข้อ ซึ่งหวังว่าเพื่อนๆที่ฟังจนครบเนี่ยจะไปประยุกต์ใช้และก็ปรับตัวให้ดียิ่งขึ้นนะครับผม เอาละครับ ไปฟังกันเลย หัวข้อที่หนึ่งนะครับ ดันเจียนพัฒนา เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยไม่ผ่านดันเจียนพัฒนาระดับที่เจ็ดกัน ซึ่งส่งผลให้คุณเล่นไม่สามารถที่จะทำตัวละครระดับหกดาวได้ เพราะว่าเวลาคุณเล่นไปเริ่มต้นเนี่ย อันนี้คือพูดให้ฟังนะ ว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยเล่นตามไกด์ ไม่ว่าจะเป็นไกด์ตามสตรีมเมอร์หลายๆคนนะครับ หรือจะลองเล่นด้วยตัวเอง ส่วนใหญ่จะไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยก็คือจะเป็นดันวัวนะครับ ซึ่งดันวัวเนี่ยมันจะเป็นดันที่คุณจะต้องปั้นตัวละครเฉพาะทางอาทิเช่น เอสปาดา สไนเปอร์ คารอน แบ็กโรส ซึ่งส่งผลให้คุณจะต้องเสียทรัพยากรนะครับ ส่วนหนึ่งในการตะลุยด่าน เพื่อที่จะเอาของไปลงให้สี่ตัวนี้ไปลงดันวัว คุณอาจจะลงวัวได้ขั้นเจ็ด หรืออาจจะสูงถึงขั้นแปดเลย แต่คุณจะไม่มีตัวละครที่เอาไว้ใช้ลงสิ่งที่เรียกว่าดันเจียนพัฒนา เพราะสี่ตัวเนี้ยมันลงดันเจียนพัฒนาไม่ค่อยเก่ง ใช้คำว่าไม่เก่งเลยก็ว่าได้ ส่งผลทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถลงดันเจียนพัฒนาต่างๆได้เกินขั้นเจ็ด แล้วไม่มีผลอะไรล่ะครับ ขั้นเจ็ดเนี่ย คือมันมีผลเยอะมากเลยครับ เพราะว่าช่วงระยะเวลาช่วงต้นเนี่ยประมาณด่านหก ด่านเจ็ด ด่านแปดเนี่ย คุณจะต้องทำการปั้นตัวละคร หก ดาวนะครับในการที่จะเพิ่ม status ตัวละคร ซึ่งคุณดันเอาตัวละครของคุณนะครับไปลงดันพวกประเภทดัน raid วัวไปหมดแล้ว แต่คุณไม่สามารถลงดันธาตุได้พอคุณลงดันธาตุไม่ได้อะคุณก็ไม่สามารถทำตัวละคร หก ดาวได้นั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่คนลงไม่ผ่านกันนอกเหนือจากไม่มีตัวละครลงแล้วเนี่ยก็คือไม่มีความรู้ในการลงดันธาตุนะครับสำหรับดันธาตุเนี่ยครับจะมีตัวคอในการลงนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตัวละครพวกนั้น ต่อให้คุณมีเทโอเอามาลงในดันพวกนี้ ก็ไม่ผ่านชั้น เจ็ด หรือชั้นสูงกว่านั้นนะครับ เพราะจะเป็นตัวละครเฉพาะทางมากๆเลย เราจะมาบรรยายไล่ไปเลยครับทุกธาตุที่คุณจะต้องรู้นะครับธาตุไฟนะครับคุณจะเป็นที่จะต้องมีตัวละครที่ชื่อว่ายูอินะครับเพื่อเอาไว้ใช้สำหรับกันไฟไหม้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวยูอิเนี่ยคุณจะสามารถกันไฟไหม้ได้ ซึ่งยูอิเนี่ยจะสามารถแลกได้ในช่วงต้นนะครับ แล้วก็ถ้าคุณผ่านมังกรชั้น สาม ชั้นสองเนี่ยก็จะมีแจกให้คุณฟรีๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือตัวของยูอินะครับใส่เข้ามาด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดคุณอยากผ่านไวๆเนี่ยคุณใช้ลาเนียนะครับทำการแช่แข็งมันไว้ ก็จะสามารถผ่านตัวของ ด่านไฟเจ็ดได้ง่ายๆเลยสำหรับไฟเจ็ดเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ สำหรับธาตุน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นธาตุที่ค่อนข้างซับซ้อนและก็ยากนิดหนึ่งเพราะว่าจะมีการแช่แข็งแล้วก็จะมีการตัดฮิวซึ่งคุณจะต้องใช้ตัวละคร สอง ตัวครับในการการแช่แข็งก็คือลาเนียหรือเฟิงเหยียนตัวไหนก็ได้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะนิยมใช้ตัวของเฟิงเหยียนนะครับมากกว่าเพราะว่า เฟิงเหยียนเนี่ยใช้ได้ในการทำ damage ในหลายๆดันนะครับ แล้วก็ในอนาคตก็ได้ใช้ด้วย ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือตัวของโคลอี้นะครับตัวแมวเอาไว้สำหรับ ตัด heal นะครับ ซึ่งจะมี skill ที่ทำให้ศัตรูไม่สามารถฟื้นฟูได้ ต่อเนื่อง สี่ turn ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากผ่านดันธาตุน้ำไวๆเนี่ยคุณสามารถใช้เรนะครับที่เกมแจกให้คุณนะครับเอามาปั้นได้เลยสำหรับหลายๆคนเนี่ยเอาเรไปกินแล้วเนี่ยบอกเลยว่าก็แอบเสียดายนะเพราะจริงๆเรเนี่ยมันทำให้คุณผ่านด่านธาตุน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ย meta เวทมาแรงนะครับ ก็จะลงธาตุน้ำได้ง่ายมากๆเลยครับ ต่อไปเป็นธาตุดินนะครับธาตุดินเนี่ยก็ทุกคนน่าจะปั้นอีวานกันอยู่แล้ว อันนี้น่าจะข้ามได้เลยเพราะว่า มีอีวานแล้วก็มีไฟไหม้ของราเชลที่เกมแจกก็น่าจะผ่านดันธาตุดินได้สบายๆนะครับขั้น เจ็ด ต่อไปนะจะเป็นดันที่คนต้องลงเยอะที่สุดเลยนะครับ ก็คือดันธาตุแสง สำหรับธาตุแสงเนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่เลย เพราะว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้ว่าดันธาตุนี้ใช้จำนวนฮิตนะครับ ซึ่งจะใช้ตัวละคร สอง ตัวเช่นเดิมนะครับ ก็คือโคลอี้ที่เราให้ปั้นไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็โจ๊กเกอร์ ที่เอาไว้ใช้ตีตามจำนวนฮิตเพราะว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยจะตีเจ็ดทีนะครับทำให้ตัวของ ไอ ตัวดันธาตุแสงเนี่ยแตกไวมาก แล้วก็เราฆ่าได้ง่ายมากๆ คุณใส่ สอง ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวแท้งตัว heal ก็สามารถผ่านได้แล้วนะครับ แต่ที่ผมบอกว่าดันธาตุแสงสำคัญเพราะว่าสำหรับไกด์หลายๆ คนที่เล่น starter แบบไวๆเนี่ยจะเน้นไปที่การลงดันวัวใช่ไหมซึ่งมันจะใช้ตัวธาตุแสงอย่างคารอน แล้วก็บางคนเนี่ยเติมเงินด้วยก็จะมีตัวธาตุแสงอย่างรีน่าแล้วคุณต้องมาปั้นตัวของยูอิเพื่อลงดันธาตุไฟ แล้วก็ดันมังกรอีกในอนาคตทำให้ธาตุแสงเนี่ยค่อนข้างจะเป็นธาตุที่คนส่วนใหญ่เนี่ยต้องลงกันเยอะ แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถลงถึงชั้น เจ็ด ได้นะครับ หรืออาจจะต้องการลงชั้นมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นธาตุแสงเนี่ยจะเป็นธาตุที่สำคัญมากๆ ถ้าเกิดว่าเปิดกล่องเนี่ยจะแนะนำให้แลกด้วยธาตุแสงนะครับ ต่อไปเป็นธาตุมืดเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากด่านนี้ก็จะใช้แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือตัวของ ลีโอนะครับเพื่อกัน death นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากไปเกินชั้นเจ็ดเนี่ยจะต้องมีโคลอี้อีกแล้วนะครับ เพื่อใช้ล้าง buff ให้กับทีมด้วย ไม่งั้นมันจะโดนสถานะแรงมาก แล้วก็สามารถล้าง death ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการในการลงธาตุมืดครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีตัวหลักที่เป็นธาตุมืดในการใช้ตะลุยด่านเท่าไหร่ก็เลย อาจจะไม่ค่อยมีคนลงเท่าไหร่ครับ แล้วเมื่อคุณลงทั้งเจ็ดธาตุนะครับได้ขั้นเจ็ดนะครับจะสามารถลงดันทองเพื่อหาเงินได้เลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับใช้พวกตัวละครทะลุเกราะนะครับอย่างปาสคาลหรือยูริก็ผ่านได้สบายๆนะครับผม แล้วดันธาตุเนี่ยเกี่ยวกับการผ่านด่านยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเชิงลึกกันให้นะครับ ก็คือเราจะแนะนำธาตุที่เอาไว้ใช้สลับเพื่อตัวผ่านด่านโดยเฉพาะนะครับ ไล่กันเลยครับผมสลับหกดาวตัวแรกด้วยธาตุไฟยังไงล็อกอยู่แล้วนะครับ ก็คือเทโอนั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการรี ไอ ดี ต่างๆเนี่ยเชื่อว่าจะมีเทโอไว้สลับผ่านด่านอยู่แล้วนะครับธาตุไฟลงเทโอเลยครับผมสำหรับธาตุน้ำนะครับก็น่าจะต้องเป็นปาดานะครับหรือเอสปาดา
ขอให้ไปสู่สุคติ
ซึ่งก็เอาไว้ใช้ธาตุน้ำอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากลุยด่านเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้เก็บธาตุน้ำนะครับเอาไว้ให้กับตัวละครจอมเวทยูชินนะครับซึ่งอาจจะมาจาก ไอ ดี บางคนที่มีตัวละครยูชินอยู่แล้วนะครับซึ่งยูชินเนี่ยจะเอาไว้ใช้สำหรับในการตะลุยด่านได้เก่งมากๆเลยครับตัวนี้เป็นธาตุน้ำนะครับเอาไว้ผ่านด่านมีความสามารถในการช็อตมอนนะครับแล้วก็มีความสามารถในการช็อตมอนทั้งสองท่าเลยนะครับผมต่อไปเป็นธาตุดินครับธาตุดินก็ต้องเป็นตัวละครอย่างอีวานอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็น่าจะล็อกนะครับก็ทุ่มทำอีวานหกดาวก็ผ่านด่านได้เลยนะครับผมต่อไปเป็นธาตุแสงนะครับซึ่งธาตุแสงเนี่ยเราจะแนะนำเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยลงวัวก่อนนะครับก็ต้องใช้คารอนหกดาวนะครับในการตะลุยด่านแต่ถ้าเกิดว่าคุณโลภๆเนี่ยก็ต้องทำสองตัวนะครับก็จะเป็นคารอนรีน่าหรือจะเป็นยูอิก็ได้ครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมชอบยูอิมากกว่าคารอนนะครับเพราะยูอิเนี่ยเวลาคุณทำหกดาวเนี่ยมันชุบชีวิตแล้วก็ heal มี damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าจะทำเนี่ยทำทั้งคู่ก็ได้นะครับเพราะยังไงธาตุแสงก็ต้องทำมากกว่าตัวละครอื่นอยู่แล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นธาตุสุดท้ายนะครับอย่างธาตุมืดนะครับซึ่งโชคดีว่าใน meta ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ใช้ธาตุมืดในการตะลุยด่านแล้วนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีการใช้ธาตุมืดอย่างพวกแบบเอสหรือราเชลนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จะอัพตัวอะไรในธาตุมืดเนี่ยก็แนะนำนะครับให้อัพราเชลก่อนนะครับราเชลจะช่วยให้คุณผ่านด่านได้ไวกว่าครับก็เปิดมาเป็นราเชลเทโอนะครับแล้วก็อีวานหรือตัวฮิวอีกตัวหนึ่งสี่ตัวนะครับหรือคุณจะใส่ฮิวสองตัวก็ได้รับประกันได้เลยครับว่าคุณจะสามารถปลดหกดาวได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็สามารถผ่านด่านหกถึงเก้าได้เลยสบายๆเลยครับผมสำหรับหัวข้อที่สองนะครับในการผ่านด่านให้ง่ายขึ้นนะครับก็คือการอัปเกรดนั่นเองเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยได้ยินเรื่องพวกนี้มาบ่อยแล้วนะไม่ว่าจะเป็นแบบอยากผ่านด่านเหรออ๋ออัปเกรดตัวละครสิจากสี่ดาวนะครับกลายเป็นสี่ดาวบวกห้าคุณก็จะได้ status ที่มากขึ้นแล้วคุณสามารถเอาไปวิวัฒนาการนะครับเลื่อนขั้นได้อะไรก็ว่าไปหรือคุณเอาสี่ดาวสองตัวนะครับเพื่อที่จะเอามาทำการผสมนะครับกลายเป็นห้าดาวก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันซึ่งเวลาเราผสมเนี่ยก็จะมีโอกาสออกตัวรุ้งที่ทำตัวละครของคุณเก่งขึ้นด้วยแต่ว่าเชื่อไหมว่าไอ้เทคนิคนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเทคนิคที่ทำให้ผู้เล่นนะครับ ผ่านด่านได้ยากมากขึ้นหากคุณ ทำสิ่งนี้นะครับ สิ่งนั้นก็คือคุณใช้ทรัพยากรในเกมนะครับ มากเกินพอดี เวลาคุณอัปเกรดตัวละครนะครับ มันจะต้องใช้ตัวละครประเภท สาม ดาว สี่ ดาว ก็ว่ากันไป แล้วแต่คุณนะครับ คุณจะใช้ สอง ดาวก็ได้ แต่ว่าที่ผมบอกว่ามันทำให้คุณผ่านด่านช้า เพราะบางคนเนี่ยครับ ใส่สุดเต็มแม็กเลย แบบผมอยากได้ หก ดาวบวกห้า แต่ผมเอาตัวละคร สอง ดาวมากิน เหมือนอารมณ์แบบประมาณว่าคุณเนี่ยอยากจะปั้นตัวละคร หก ดาวสักตัวหนึ่ง แต่ว่าคุณเนี่ยดันแบบ เอาตัวละครแบบที่แบบ มันยังไม่ได้อัพเลเวล หรือเอาตัวละครที่มันดาวต่ำเกินไปมาอัพ แบบไม่สนใจฉันอยากรีบ หก ดาวบวกห้า ซึ่งมันทำได้นะครับ ไม่ผิด แต่ ถ้าคุณทำเยอะเกินไป เวลาคุณอยากจะฟาร์ม ruby คืน หรืออยากจะเก็บเลเวล หรืออยากจะปลดล็อกช่อง คุณจะไม่มีเด็กเพียงพอในวันนั้น และคุณก็จะเคว้งคว้าง ไม่รู้ทำอะไรต่อ เพราะว่า ไม่มีเด็กเอาไว้อัพตัว ไม่มีกุญแจเอาไว้อัพตัว ดังนั้นวันนี้นะครับเรื่องอัปเกรดเนี่ยมันทำให้คุณเก่งขึ้นก็จริง แต่ว่าอยากจะแนะนำว่าพยายามนะครับหลีกเลี่ยงนะครับการอัปเกรดที่เกินพอดีนะครับ พยายามนะครับโฟกัสให้อยู่ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เต็มที่นะครับ ก็คือ สิบ เปอร์สำหรับตัว หก ดาว ถ้าตัว หก ดาวเนี่ยคุณสามารถใช้ตัวละครแบบพวกอาทิเช่นพวก สาม ดาวได้ พวกนี้ก็อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่แบบ ยังพอรับได้อยู่ แต่ว่าอย่าเอา สอง ดาวมากินนะครับ ไม่งั้นมันจะ แบบว่าทำให้คุณเสียทั้งเงินนะครับ แล้วก็ทำให้คุณเสียทั้งโอกาสในการเติบโตด้วย โดยปกติแล้วนะถ้าคุณไม่รีบร้อนอะไรนะครับ จะแนะนำให้เก็บเลเวลให้ สามสิบ ก่อน เราค่อยมาตีบวกนะครับ แต่ถ้าคุณใจร้อนอยากผ่านด่านเดี๋ยวนี้นะครับ ก็ แล้วแต่เลยนะ เพราะเรื่องตัวละครเนี่ยหรือเรื่องเด็กไม่พอเนี่ยมันสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยการกาชานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายเติมน้อยเนี่ย หรือไม่เติมเลยเนี่ย คุณต้องบริหารทรัพยากรพวกนี้ดีๆนะครับ สำหรับหัวข้อต่อไปนะครับ ก็คือหัวข้อที่สามนะครับ การลง raid นั่นเองสำหรับการลง raid นะครับ จะมีผลกระทบโดยตรงเลยนะครับ ต่อผู้เล่นใหม่ที่อาจจะไม่รู้เรื่อง raid ดีพอ เวลาคุณไปเก็บข้อมูลต่างๆ คุณไปดูสตรีมเมอร์ คุณไปดูเพื่อนๆ หรือคุณไปดูคนที่เล่นเป็นแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยคุณเข้าไปดูแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเจอเขาลง raid ลง raid ลง raid หรือพูดถึงเรื่อง raid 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 ตลอดเวลา เพราะว่ามันได้อุปกรณ์ เพราะเกมนี้นะอุปกรณ์มันออฟสวยออฟดีเนี่ย มันก็ทำให้ตัวละครคุณเก่งขึ้นแบบทวีคูณมากๆ อาจจะเข้าไปเจอคนที่กำลังลง raid หาออฟสวยๆอยู่ตลอดเวลา แต่คุณเป็นผู้เล่นใหม่ คุณเป็นผู้เล่นกลางๆที่ ยังติดด่านอยู่ คุณก็อาจจะเข้าใจผิดว่า อ๋อ ฉันอยากผ่านทันนี้ว่ะ ฉันจะต้องเอากุญแจนะครับ มา spam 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 ลง raid รัวๆ นั่นแหละครับ คือกับดักของผู้เล่นใหม่ที่จะต้องเจอในช่วงเริ่มต้นเยอะมากๆครับ ก็คือคุณลง raid มากเกินไป จนกุญแจของคุณนะครับ ไม่เหลือเอาไว้สำหรับพัฒนาตัวละคร เกมนี้ทุกอย่างจะเก่งช้าเก่งเร็วอยู่ที่กุญแจ คุณเอากุญแจไปลง raid มากเกินไป คุณอาจจะได้อุปกรณ์ดีๆมาใส่ แต่คุณไม่สามารถขึ้นหกดาวได้ คุณไม่สามารถเจาะรูได้ เพราะทรัพยากรกุญแจทั้งหมดของคุณเอาไปลง raid หมดแล้ว ดังนั้นนี่คือคำเตือนนะครับ ก็คือคุณลง raid ได้ แต่อย่าลงมากเกินไป ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะลง raid มากเกินไป คุณจะไม่มีทรัพยากรกุญแจไว้ตะลุยด่านปั้นตัวเด็ก หรือเอาไว้หาทรัพยากรอื่นๆที่ต้องใช้กุญแจเช่นเดียวกัน ดังนั้นตรงนี้บังคับไม่ได้ ถ้าเกิดว่ากุญแจวันนี้หมดก็แค่รอพรุ่งนี้นะครับ วันนี้คุณอาจจะเดินทางพลาดไปเรื่องเกี่ยวกับการลง raid อาจจะฟัง วิดีโอเล่นช้าไปหน่อยโอเคไม่เป็นไรไม่ผิดนะครับก็แค่พรุ่งนี้นะครับพยายามลดมันลงนะครับก็เอาไปปั้นตัวเด็กบ้างนะครับเอาไปแบบหา ruby คืนเอาไว้เปิดกาชาเอาไว้ทำหกดาวเอาไว้เจาะช่องเพราะยังไงเนี่ยคุณเจาะช่อง สี่ช่องนะครับแล้วใส่พวกอุปกรณ์แม้จะเป็นห้าดาวออฟห่วยๆเนี่ยมันก็ทำให้คุณผ่านด่านได้ง่ายกว่าการที่คุณสแปมลง raid จนกุญแจหมดนะครับระวังกันด้วยนะครับผมต่อไปนะครับเป็นหัวข้อที่สี่นะครับก็คือการเลือกตัวละครนั่นเองผมเชื่อว่าในสามหัวข้อแรกเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับในหลายๆคนเช่นฉันรู้อยู่แล้วแหละว่า ฉันเนี่ยหาดันธาตุได้ฉันรู้อยู่แล้วแหละว่าฉันเนี่ยสามารถที่จะ management เรื่องกุญแจนะครับลงวัวลงมังกรลงอะไรให้มันมีทรัพยากรนะครับฉันสามารถที่จะฟาร์มเด็กเป็นอยู่แล้วนะครับฉันมีทรัพยากรมากมายมีตัวหกดาวรอไว้เพียบแต่ คุณไม่รู้ว่าจะปั้นตัวอะไรบางคนเนี่ยคือมีตัวหกดาวรออยู่ สามสี่ ตัวเลยแล้วก็ไปถามสตรีมเมอร์ว่าพี่ครับปั้นตัวนี้ดีไหมถามเพื่อนว่าเอ้ยนายตัวนี้ปั้นดีหรือเปล่าและนี่คือหัวข้อที่สี่ครับตัวละครที่ช่วยคุณผ่านด่านได้ง่ายๆนะครับสำหรับตัวไรเดนเองเนี่ยจะมีตัวละครในใจนะครับที่เอาไว้ผ่านด่านแบบโคตร very easy นะครับอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะครับก็ถ้าใครสนใจอยากจะผ่านด่านได้ไวๆและคุณมีตัวละครพวกนี้นะครับสามารถปั้นได้เลยนะครับรับประกันได้เลยว่าเก่งสุดๆนะครับแล้วก็ได้ใช้ในระยะยาวและก็ late game ด้วยครับผมสำหรับตัวแรกนะครับตัวละครที่สุ่มสิบ roll แรกนะครับอย่างยูชินถ้าคุณได้ตัวละครนี้มา
การหยั่งรู้
ปั้นได้เลยนะครับเก่งมากๆนะครับช็อตมอนได้นะครับสองท่าถ้าอัพสองดาวฟ้าได้เนี่ยมีล้างสถานะได้ด้วยนะครับอารีนาก็เก่งตะลุยด่านก็เก่งนะครับอัพได้เลยนะครับอันนี้คือตัวแรกของผมนะครับที่ถ้าเกิดว่าต้องการเอาไปลุยด่านแล้วคุณมีอยู่ในตัวปั้นได้เลยนะครับผมต่อไปนะครับตัวที่สองที่ผมจะแนะนำว่าถ้าอยากปั้นจริงๆเนี่ยแล้วแบบ
ขึ้นอยู่กับจิตใจ
กลัวเสียดายทรัพยากรเนี่ยก็คือจะเป็นตัวละคร อีกหนึ่งตัวนะครับที่ถ้ามีนะครับปั้นได้เลยในระยะยาวนะหาเลยแป๊บหนึ่งนะ อ่าอยู่ไหนว่าหาไม่เจอ อ่ะตัวละครนี้นะครับวานิซ่าวานิซ่าเนี่ยเป็นตัวละครสายเวทอีกแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณฟลุกนะครับได้ตัวของเซเว่นไนท์มานะครับสามารถใช้วานิซ่าเนี่ยแทนตำแหน่งของเอสได้เลยซึ่งจะเก่งกว่าเอสด้วยเพราะว่าตัวของวานิซ่านั้นตายยากนะครับมีรถเกราะเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มี
แม้เวลาจะเปลี่ยนไป ฉันก็ไม่เปลี่ยนแปลง
ซี ซี นะครับเอาไว้สำหรับขัดขวางศัตรูอารีนาก็เก่งแล้วก็มีแช่แข็งเป็นหินหมู่ด้วยสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบสี่คนก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ถ้าเกิดว่าอยากจะปั้นเนี่ยปั้นได้เลยเป็นธาตุน้ำเช่นเดียวกับยูชินนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากปั้นธาตุอื่นที่มีธาตุเหลือๆแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยอีกตัวนึงที่ผมจะแนะนำก็จะเป็นตัวละครไอรีนนะครับไอรีนถ้าคุณมีเนี่ย
พวกนายจะต้องมารับใช้ฉัน
จะทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับกับเทโอเพราะว่าไอรีนเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการเพิ่มกายภาพให้กับทั้งทีมซึ่งเทโอเนี่ยเป็นกายภาพอยู่แล้วไอรีนเนี่ยตายยากด้วยนะครับสามารถคืนชีพได้แล้วก็มี skill ซี ซี ไฟช็อตหมู่นะครับใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับซึ่งติดง่ายมากแล้วก็มี ซี ซี เดี่ยวนะเอาไว้สำหรับสู้บอสด้วยเรียกว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องมากๆอารีนาก็เก่งตะลุยด่านก็เก่งนะครับถ้าคุณมีไอรีนแล้วยังไม่รู้ว่าจะปั้นดีไหมแนะนำให้ปั้นได้เลยนะครับต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีแล้วถ้าเกิดว่าคุณฟลุกได้มาเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะครับก็จะเป็นตัวละครนี้นะครับ หาแป๊บ ไหนนะอ่ะตัวละครนี้นะครับ
ภารกิจ
เจเซอินนะครับสำหรับเซอินเนี่ยจะเป็นตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยได้ให้รับความนิยมเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่คือจะไปปั้นพวกแบบเอสปาดาใช่ไหมแต่ว่าเซอินเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่ ถ้าเกิดว่าคุณได้มานะครับจะผ่านด่านได้ง่ายมากๆด้วยความสามารถในการเล่น single target นะครับหรือตีเดี่ยวแรงมากๆ cooldown ไวตีแรงนะครับเอาไว้เล่นด่านบอสเอาไว้ลงมังกรก็ยังได้นะครับครบเครื่องแบบโซโล่เลยตรงนี้เนี่ยผมใช้ผ่านด่านยันด่านสิบสี่ได้เลยครับและเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็เคยลองใช้ดูแล้วนะว่าแบบเออเซอินนี่แบบผ่านด่านสบายจริงๆนะครับคือแบบ บางทีเจอบอสมันชอบฮิลเจอมอนมันชอบแบบตีแรงใช่ไหมเอาเซอินฟาดโป้งเดียวคือเรียบร้อยมอนหายไปเลยนะครับก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ถ้าเกิดว่าปั้นสุดนะครับไม่ต้องกลัวเสียดายทรัพยากรนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสี่ตัวซึ่งจริงๆเนี่ยตัวละครของเกมนี้นะครับยังไงทุกคนเนี่ยก็จะมีหกดาวปลดล็อกสี่ช่องอยู่แล้วในอนาคตนะครับอันนี้ก็จะเป็นไกด์เบื้องต้นที่แบบว่าถ้าแบบอยากจะรีบลงสักตัวหนึ่งเพื่อเอาไว้ใช้จริงๆเนี่ยสามารถใช้ได้เลยจริงๆมีตัวละครอื่นๆอีกมากมายนะครับที่สามารถปั้นได้เลยนะครับแต่ว่าผมไม่มีอาทิเช่นพวกแบบยอนฮีนะครับก็สามารถปั้นได้เลยนะครับหรือจะเป็นอย่างบิสกิตที่เอาไว้ใช้ buff เพื่อนเนี่ยก็สามารถเอามาลุยด่านได้ถึงแม้ว่าจะลุยด่านไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าตัวบิสกิตเองเนี่ยก็มีความสามารถคล้ายๆกับราเชลครับก็คือมีเพิ่มจุดอ่อนให้กับทีมก็ทำให้ทีมของคุณเนี่ยเก่งได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวละครบิสกิตนะครับสำหรับหัวข้อที่ห้านะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวการใช้งานกุญแจแล้วก็การเล่นกิจกรรมต่างๆนั่นเองครับซึ่งเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ย ที่กำลังติดด่านอยู่เนี่ยอาจจะไม่มีทางเลือกนะครับเพราะว่าอาจจะวางแผนในการเล่นในช่วง แรกๆเนี่ยพลาดไปแล้วก็จะมาอาศัยตัวเองนะครับในการซ่อมในตัวของกิจกรรมเนื้อเรื่องนะครับหรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่าลงดัน A นั่นเองซึ่งดัน A นะครับจะทำให้คุณได้ อี เอ็กซ์ พี เทียบเคียงกับด่านสูงๆครับอาทิเช่น เอ ศูนย์ ห้า เนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี พอๆกับด่านสิบเอ็ดเลยครับแล้วก็ เอ ศูนย์ หก เนี่ยเทียบเท่ากับด่านสิบสี่เลยซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถมาปั้นตัวเด็กที่นี่ได้นะครับเพื่อเอาไว้ชดเชยสิ่งที่ตัวเองพลาดไปนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยอยากให้เข้าใจว่าถ้าคุณเลือกที่จะฟาร์มที่นี่เนี่ยจะมีข้อเสียอีกหนึ่งอย่างเลยครับก็คือที่นี่นะครับจะได้รางวัล เป็นแค่รางวัลทั่วไปเท่านั้นจะไม่มีรางวัลประเภทพวกตัวเด็กให้ก็คือมันให้แค่เงินนะครับกับให้แค่ตัวของ ไอ้แบตเตอรี่ที่เอาไว้แลกของเท่านั้นมันจะไม่ได้ตัวเด็กหรือง่ายๆก็คือถ้าคุณลงที่นี่มากเกินไปเนี่ยเด็กคุณจะหมดอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ย แอบที่จะพลาดด้วยเพราะว่าเออเราไปเล่นหน้ากิจกรรมเนี่ยเยอะเกินนะครับแล้วตัวเด็กหมดพอตัวเด็กหมดปุ๊บอ้าวทำไงต่อก็ไปต่อไม่ได้ดังนั้นเนี่ยตัวของดัน A เนี่ยอยู่ได้ครับแต่อยู่นานเกินไปนะครับให้เต็มที่นะครับไม่เกินสามวันนะครับหรือจนกว่าคุณจะแลกตัวของกิจกรรมในตัวของอันนี้หมดนะครับแล้วก็ออกได้เลยนะครับอย่าอยู่ที่นี่นานเกินนะครับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวการบริหารกุญแจที่อื่นนะครับอาทิเช่นการเล่นกิจกรรมต่างๆนะครับเช่นพวกเวลาเราไปตะลุยด่านเนี่ยมันจะมีพวกรางวัลพวกนี้นะครับก็อย่าลืมไปทำด้วยเชื่อไหมว่ามีมือใหม่หลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่ามันต้องทำกิจกรรมพวกนี้นะครับถึงจะได้ของนะครับก็ได้ค่อนข้างเยอะนะครับรวมไปถึงพวกการ auto farm ruby นะครับก็จะมีรางวัลให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับบางคน auto farm ทิ้งไว้ สองถึงสามร้อย รอบเนี่ยลืมไงว่าแบบต้อง มารับของตรงนี้ด้วยก็อย่าลืมนะครับ อันนี้ผมทำไปเนี่ย สิบสี่ หน้าแล้วนะก็คือผมได้ใบกาชาเนี่ยมากถึง เก้าสิบ ใบแล้วนะครับ จากการปล่อยตีฟาร์มเด็กเฉยๆเนี่ยก็ทำให้ตัวละครของผมเนี่ยเก่งเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็มีส่วนช่วยในการเล่นเยอะนะครับ ก็อย่าลืมมาทำกันนะครับ และในหัวข้อสุดท้ายนะครับ หัวข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับผม หัวข้อที่หกนะครับ ก็คือการเล่นเกมนี้ให้สนุกครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ Seven Knight นะเป็นเกมที่แข่งกับตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ คุณไม่ค่อยได้ไปแข่งกับใครหรอก คุณจะทะเลาะกับตัวคุณเองครับ เอ้ย วันนี้ฉันผ่านด่านไม่ได้ แต่ทำไมเพื่อนฉันผ่านด่านได้ล่ะ คุณไม่ต้องไปกดดันขนาดนั้นครับ คุณเล่นเกมไม่สนุกครับ วันนี้ไม่ผ่าน พรุ่งนี้คุณก็ผ่านครับ เพราะกุญแจมันให้คุณทุกวันนะครับ แล้วก็ให้คุณเยอะมากๆด้วย คุณก็แค่รอนะครับ คุณลงดันธาตุไม่ไหว พรุ่งนี้คุณก็ได้กุญแจทองดันธาตุใหม่สองอัน เดี๋ยวคุณก็มีมากพอจะสามารถที่จะไปพัฒนาตัวละครได้ คุณกาชาไม่ได้อย่างนั้นเหรอ คุณผสมตัวละครเด็กไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีโอกาสฟลุกนะครับ ได้ตัวละครที่เป็นแบบผสมมาแล้ว คุณอาจจะได้ Seven Knight จากการผสมสี่ดาวไปห้าดาว คุณอาจจะโชคดีครับผสมจากห้าดาวกลายเป็นตัว Seven Knight เทพๆหกดาวเลยก็ว่าได้ ดังนั้น หัวข้อสุดท้ายจะง่ายๆเลยครับ เล่นเกมนี้ให้สนุกนะครับ อย่าไปกดดันตัวเองเยอะนะครับ เน้นแค่ว่าแบบ อืม สนุกกับเกมเต็มที่ เชื่อไหม ผมเล่นอยู่เกาหลีเนี่ย บางคนเนี่ยไม่ทำทีมเลยด้วยซ้ำ จบด่านสิบสี่เรียบร้อยแล้ว นั่งดอง ruby สี่ห้าหมื่น ruby ถามว่าเพื่อน เออเอา ruby ไปทำอะไรวะ เพื่อนบอก อ๋อไม่มีอะไร ฉันแบบรอ skin หญิง เค โอ อยู่ มันขายอยู่ประมาณ สามหมื่น เออ ฉันอยากได้ skin หญิง เค โอ ก่อน เดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำทีมทีหลัง เพราะว่าเขาไม่ได้แข่งกับใครนะครับ เขาแค่เล่นกับตัวเองนะครับ ดังนั้นอยากให้เพื่อนๆนะครับเล่นเกมนี้ให้สนุกครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมไม่แน่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณฟังวิดีโอนี้จบเนี่ย คุณอาจจะเล่นเกม Seven Knight Rebirth นะครับได้สบายยิ่งขึ้น แล้วก็อย่าลืมแชร์บอกเพื่อนๆนะครับว่า เฮ้ย มีอะไรที่เราพลาดไปบ้างนะครับ ในการเล่นช่วงเริ่มต้นนะครับ วันนี้พี่เร่ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกัน สวัสดีครับ